ไฟประตูรั้วดับไปละ ไฟบนรั้วยังไม่ดับเลย เดี๋ยวช่างมาวันไหนให้เขาตั้งเวลาใหม่ มันสายไป นู่น ที่กำแพงข้างหลังนู่นก็ยังไม่ดับเลย <laughs> ตอนนี้ก็รอฝังเข็มก่อน ให้มันผ่านไปทีละอย่างละอย่างเนาะ แล้วก็จะถอนฟัน ไม่บอกลูก ฟันเก๊านะเจ้า จะถอนออก แต่บ่ใส่นะ ตรงนี้อีก มันคลอน รำคาญ บ่เอาละ ความสวยความงาม สวยมาเมินแล้วเหรอ <laughs> งามมาจะหลายปี๋แล้วเหรอ <laughs> ปอกั๋นเนาะ <laughs> แต่คืนลูกตื่นไปซื้อเต้าหู้กับลูกชิ้นตี้ปี้เปิ้น หื้อปี้มันโทรมาฮ้อง <laughs> แม่ใจ๊บ่ไป หื้อปี้หยิมโทรมาฮ้อง <laughs> ถึงไป <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ตื่นแต่เช้าค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ก็อยู่แถวเนี้ยค่ะ <laughs> ลูกหมาก็ดีใจ แม่ออกมาอยู่ด้วย <laughs>